ละข้างทางกันเลยทุกคน เห็ดเจ้าของจ้า นี่มานี่จังเห็นเห็ดพี่น้อง กินข้าวแล้วก็หาต่อจ้า ขาเขาบ่ได้ซ้ำละ <laughs> ได้ซ้ำ เห็ดไข่เขียว เห็ดขี้ไก่เดือน ดอกงามๆ มีหลายสี สีแหล่ก็มีจ้ะ มีสีนี้ เห็ดขี้ไก่เดือน ไปเอาเกลือก่อนนะ เห็ดเกลือก่อนนะ โอ้ย เห็ดเกลือใหญ่ โอ้ย ดอกเดียว เฒ่าละ <laughs> เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย ดอกตูมครับ <laughs> ขามาพุยเบิดละพี่น้อง ได้แต่ดอก เห็ดมันปู เห็ดมันปูแบบล้างยากๆ <laughs> โอ้ เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ แก่บ่ล่ะบ่ เอา บ่ทันแก่ บ่ทันแก่ บ่แก่ บ่แก่ บ่แก่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่เขาบ่ทันแก่นี่เห็นบ่ ผู้ใดมักกินเห็ดเผาะฝ้ายพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมัก ถ้าปิดบ่ค่อยมัก บ่มักกินของเขาแหม เออ พุ้นน่ะ อยู่ทางใต้พุ้น แตกซ้ำ เอาจอคักแท้ โทรศัพท์ มีหลายอยู่เด้ เอาสิเป็นอันนี้ของเขาเลยนี่เห็นปะ เป็นจังซี่เลย โอ้ คือพ้อหาเห็ดเผาะตะกอน มันคือ มันคักได้หาเห็ดเผาะ เออ มีหอดที่ มีหอดเห็ดอันนี้น้อย เห็ดไส้เดือนน้อย เอาอยู่เด้ เขาหา เขาแซ่บเด้เห็ดอันนี้ เอา หมดแล้วบ่ ไปกิน เออ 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 โอ้ หมดแล้วบ่ สิพาไปทางเมียล่ะพี่น้อง โอ้ เอาไข่หยังเนาะบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยบ่เชื่อเด้อนี่ คันไข่จังซี่ เออ มันมื่นๆ นั่นล่ะ แล้วข้อยบ่กล้าเอาดอก น้อยโพด เอาเห็ดขาวนี่แหละพี่น้อง เห็ดกอขาว เห็ดกอขาว แล้วก็เห็ดขี้ไก่เดือน อยู่ข้างคนละข้าง พุ้นน่ะ อุ้ย งาม อยู่คนละข้างทางกับไข่ เอ้ย กับดอกน้อยเขา หอม หอม โอ้ โอ้ หอมคัก เห็ดไข่ไหม เห็ดไข่อีกพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ ดอกงามพี่น้อง เห็ดขี้ไก่เดือน ได้หลายอยู่ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายจ้า ดอกงามน้อง ข้างทางได้ยิน เอา ฮอดรถแล้วละจ้า จะกลับบ้านแล้ว แล้วมาแวะเบิ่งหม่องเคยได้ มีบ่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนจ้ะ หม่องเก่าเคยได้พี่น้อง <laughs> ตัวนั้นกินจนแทะ แทะกินหมดละ มื้อนั้นยายปิ๊กบ่ได้ไอ้นี่ ดอกนี้ยังงามพี่น้อง หม่องเก่านั่นล่ะ หม่องเคยได้ นี่ละ ถ้าเฮาเคยได้อยู่หม่องใด เฮาก็ได้อยู่หม่องหั้นเด้อจ้า พุ่นดอกหนึ่ง มันก็สิออกแบบนี้เลย เห็ดไข่หน้าเขียว สองดอกแล้วเด้อ หม่องนี้ สองดอกแล้วนะ มีอีกไหม อ้า ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ โอ้ย ดอกนี้ยังงามพี่น้อง โอ้ย มาสวยแท้แม่ มาสวยแท้จ้า สามดอก สามดอกแล้วมื้อนี้ ต้องเบิ่งทั่วๆ เบิ่งทั่วๆ เบิ่งทั่วๆ แสดงว่าคนบ่มา ได้เป็นห้าดอกแล้วเด้แถวนี้ ดอกที่หก ดอกที่หก นี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า เป็นดอกที่เจ็ดนะดอกนี้ มีอีกไหม โอ้ พี่น้อง ได้แล้ว คุณน่ะ เต็มตาคือเก่า โอ้ย
ที่จริงมันต้องไปพี้
แม่น
เคยไปอยู่
อันนี้ก็เห็ดเจ้าของจ้ะนี่ เอามึง เดี๋ยวเอาเห็ดอันนี้ให้เขาว่าซั่น พุ่นนะพี่น้อง โอ้ย มันจักว่าจักสั่น <laughs> นี่นะคะทุกคน ขอบคุณ เอาไอศกรีม เอาไอศกรีม ไอศกรีม ไอศกรีม เนี่ยขายของด้วยพี่น้องเอ้ย เลยทุกคน เห็ดเจ้าของจ้า ได้ประมาณนี้นะคะวันนี้ กลับบ้านแล้วจ้า